วัดจุฬามณีจังหวัดพิษณุโลกทารักดำแปะลายกนกสวยเด่นสะดุดตาหวังป้องกันไม่ให้คนลอบตัดมีประชาชนสนใจถ่ายรูปจำนวนมากค่ะ ที่วัดจุฬามณีตำบลท่าทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกได้จัดให้มีพิธีบวชต้นไม้แบบแปลกๆขึ้นเพื่อเป็นกุศโลบายป้องกันไม่ให้คนลักลอบตัดไม้ทำลายป่าซึ่งในบริเวณวัดมีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่หลายต้นอาทิต้นจามจุรีต้นตะแบกต้นสักรวมกว่า 20 ต้นทางวัดได้ทำพิธีบวชด้วยการทารักดำที่เปลือกและแปะลวดลายกนกสีทองแบบไทยโบราณอย่างสวยงามทำให้ต้นไม้แลดูสวยงามสง่ามากประชาชนที่พบเห็นต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนต่างเข้ามาชมความงดงามและถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกทำให้บรรยากาศในวันเสาร์และอาทิตย์มีนักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมเป็นจำนวนมาก พระครูโสภิตวิริยาภรณ์สมโพธิพัทธจาโรเจ้าอาวาสวัดจุฬามณีกล่าวว่าโดยทั่วไปส่วนใหญ่จะใช้ผ้าจีวรสีเหลืองมาห่มคลุมพันบริเวณรอบโคนต้นไม้ใหญ่แต่สำหรับที่วัดจุฬามณีจะทารักสีดำที่เปลือกของต้นไม้และแปะลวดลายลงบนโคนต้นไม้ใหญ่ซึ่งจะออกแบบสีทองเป็นไทยโบราณดัดแปลงมาจากลวดลายกนกบนซากพระปรางเก่าแก่มองดูแล้วสวยงามมีความเป็นไทยอยากให้คนไทยมองเห็นคุณค่าและศิลปะความงามบนความเป็นไทยค่ะ
ให้มันดึงดูด เป็นที่น่าสนใจของคนทั่วไปสักหน่อยหนึ่งก็ เป็นพลาสติกที่เห็นนี่ก็เป็นพลาสติกลายทองชุบทอง แล้วก็ไม่มีผลอะไรกับต้นไม้ที่ทำความเสียหายให้กับต้นไม้ ก็มันเป็นไทยๆนะพอเราจะเปิดเป็นประเทศอาเซียนแล้วก็เลยเอาความเป็นไทยๆนะผสมผสานกันกับธรรมชาติด้วยกับโบราณสถานที่มีเพื่อให้คนทั่วๆไปได้สนใจ ก็เพิ่มมากขึ้นมาก่อนนี้ ไม่มีเลยเนาะบางทีเดือนเดือนนึงเนี่ยไม่มีใครมาเลย ก็เดี๋ยวนี้ก็มีมาทุกวัน แล้วก็ในประเทศก็ ทางภาคใต้ทางภาคอีสานบางทีก็มาเป็นรถทัวร์ก็มี มันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำลักษณะนี้เป็นการกระตุ้นแหล่งท่องเที่ยวในฐานะที่นี่เองเนี่ยก็เป็นที่ท่องเที่ยว